สวัสดีค่ะ เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราอยู่ที่งานคาราวานวิทยาศาสตร์ อพวช ที่โรงเรียนกระบุรีวิทยา ภายในงานจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานโครงการของเรานะคะ นางสุวรรณียุทธานุสรณ์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจและการตลาด องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช ค่ะ ก็จะขอสัมภาษณ์ท่านประธานโครงการนะคะ ว่าโครงการของเราที่จัดทำในวันนี้นะคะ มีมีจุดประสงค์มีวัตถุประสงค์เพื่อสิ่งใดล่ะคะ
ค่ะก็คาราวานวิทยาศาสตร์ของอพวชนะคะเราจัดขึ้นนะคะเพื่อส่งเสริมความรู้วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่สร้างโอกาสให้กับเด็กไทยที่ห่างไกลนะคะได้รู้จักได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะใน ในมุมที่อาจจะไม่ได้เคยเรียนรู้ในห้องเรียนมาก่อนนะคะเราต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำนะคะของการศึกษาแล้วก็อยากให้เด็กๆไทยเนี่ยได้รักวิทยาศาสตร์นะคะเราจึงเอาชิ้นงานนิทรรศการต่างๆนะคะรวมทั้งกิจกรรมที่เด็กๆอาจจะไม่ได้เรียนในวิชาเรียนในห้องเรียนนะคะเพราะอาจจะขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็นำมาจัดแสดงที่โรงเรียนนี้นะคะแล้วก็อีกหลายๆหลายๆหลายพื้นที่นะคะในในประเทศไทยค่ะ
ค่ะท่านประธานคะแล้วภายในงานคาราวานวิทยาศาสตร์ อพวช ที่นำมาจัดในวันนี้มีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างแรกนะคะน้องๆก็จะได้เรียนรู้ วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะผ่านชุดนิทรรศการเคลื่อนที่นะคะซึ่งวันนี้เอามาประมาณ ยี่สิบ ชิ้นงานเด็กๆสามารถจะเรียนรู้เรื่องพลังงานนะคะเรื่องเคมีเรื่องชีววิทยานะคะแล้วก็มีพี่ๆอาสาสมัครซึ่งก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนกะวิทยากะบุรีวิทยาเป็นคนคอยช่วยสอนนะคะถัดมาเนี่ยเราก็ยังมีความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีที่เป็นพันธมิตรกับอพวชนะคะไม่ว่าจะเป็นสสส นะคะไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสวทชนะคะแล้วก็ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ที่เชียงใหม่นะคะ ทั้ง สี่ หน่วยเนี่ยก็เอาความรู้เอากิจกรรมสาธิตมาให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องดาว เรื่องพลังงานนะคะ เรื่องการบริโภคผักนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในการเรียนวิทยาศาสตร์ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการทำการทดลองนะคะ เราก็มีห้องทดลองที่เรียกว่า lab นะคะ ก็วันนี้ก็เอาเอามีหลายกิจกรรมให้น้องๆได้เรียนนะคะ มี lab มี maker นะคะ ก็คือการประดิษฐ์นะคะ โดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้าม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 าเป็นตัวเรียนรู้นะคะ ที่สำคัญเป็นไฮไลท์ที่ไม่อยากให้พลาดก็คือ Sci Show นะคะ หรือว่าการแสดงทางวิทยาศาสตร์นะคะ ปกติเราวิทยาศาสตร์มันจะดูยากๆนะคะ แต่ว่าเอาวิทยาศาสตร์กับโชว์มารวมกันที่เราเรียกว่า Sci Show เนี่ยน้องๆก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ อย่างตะกี้เนี่ยในห้องก็มีการสอนเรื่องของการชนเรื่องของการเรื่องของพลังงานนะคะ แต่พี่ๆเขาก็มีวิธีแล้วก็มีเทคนิคที่ทำให้น้องๆสนุก แล้วก็ได้ความรู้กลับไปนะคะ มีสิ่งประดิษฐ์มีเรื่องของดาราศาสตร์ มีการทำแผนที่ดาวนะคะ มีการทำนาฬิกาทราย นาฬิกาแดด ซึ่งเฉพาะเจาะจงเฉพาะที่ระนองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ยังไงนะคะ ทั้งภายในงานทั้งหมดเนี่ยน้องๆสามารถหาความรู้ได้ตลอดทั้งงานเลยนะคะ
ค่ะจากที่ได้ฟังจากท่านประธานโครงการไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ากิจกรรมนะคะที่ได้นำมาจัดในวันนี้มีความหลากหลาย และมีความรู้รอบตัวให้กับนักเรียนที่ได้เข้าเข้าร่วมกิจกรรมกันเลยนะคะ ภายในกิจกรรมน้องๆ จะได้ทำกิจกรรม และได้รับอะไรกันบ้าง ได้รับความรู้สึกอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับทางผู้อำนวยการโรงเรียนกระบุรีวิทยานะคะ ก็จะขอสัมภาษณ์นะคะทางผู้อำนวยการนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ที่ทางคาราวานวิทยาศาสตร์อพวชนะคะ ได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนกระบุรีวิทยาของพวกเราค่ะ
ครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางโรงเรียน ได้ มีคาราวานวิทยาศาสตร์จากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับมาจัด แสดงบูธโชว์ให้กับทางโรงเรียน ซึ่งก็ ไม่ใช่แต่ทางโรงเรียนนักเรียนของโรงเรียนกระบุรีวิทยานะครับ ก็โรงเรียนที่อยู่ในรอบข้างบริเวณในอำเภอกระบุรีและในจังหวัดระนองก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ซึ่งจากการเยี่ยมชมก็ถือว่ามีประโยชน์มาก น่าจะเป็นการทำให้เด็กได้สัมผัสกับเรื่องของโลกโลกทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งในโรงเรียนอาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเราอยู่ในอยู่ในเมืองชนบทนะซึ่งห่างไกลจากที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเขาอยู่ในส่วนกลางนะครับนั้นการการออกมาในวันนี้ของอพวชก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาส ที่ดีนะครับให้กับ คนที่อยู่รอบนอกนะครับโรงเรียนก็มีความภาคภูมิใจและยินดีให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนประถมที่อยู่ใน บริเวณอยู่ในอำเภอกระบุรีเนี่ย มาเยี่ยมชมนะตอนนี้ก็เริ่มมีบรรยากาศแล้วครับ
โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทางผู้อำนวยการมากค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธไซโชว์นะคะ ที่ทางคาราวานวิทยาศาสตร์ อพวชนะคะ ได้จัดทำขึ้น เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปสัมภาษณ์น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างมากันเลยค่ะ ขอสัมภาษณ์น้องหน่อยนะคะน้องๆน้องมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เออเข้าชมบูธไซโชว์คะ
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็
สนุกสนุกไหม
สนุกครับ
ได้ได้ได้รับอะไรบ้างเอ่ย
ได้รับความรู้ ความ ความ ความตื่นเต้น แล้วก็หลายหลายอย่างครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศในการเข้าร่วมกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ อพวช ที่จัดที่โรงเรียนกระบุรีวิทยาของเรา ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหน หรือโรงเรียนไหนสนใจ ที่จะนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อีกครั้งที่โรงเรียนท้ายเหมืองวิทยาจังหวัดพังงา ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กันยายน แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย